มาพอแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านสู่ขุสุคนครับผม ฮะ
วันนี้วันที่เท่าใดบุ
วันที่
แล้ว
7บ่
ธุระแล้วก็ออกมาสายๆเพลล่ะ
แม่น
ว่าแต่บ่แม่นง่ายนี่
อาจสิปล่อยคลิปช้าจักหน่อยล่ะพี่น้อง
บ่ซาดอก ปกติ
เวลาเก่าเนาะ
ช่วงบ่าย
เพราะว่าเฮาสิมานไว้ติ ซั่นดอกว่า
ใช่
จับเลย
โอ้กบไงตัวแรกแหกหมานค่ะพี่น้อง
ใส่ อ้าวใส่สวยเหมือนเดิมครับพี่น้องตัวแรกแหกหมานมาแล้ว
ได้เขียดอีโมหนึ่งตัวหายไปใส่ล่ะโอ้นั่นดิ มันนี่ก็ห่อนคือเก่าแหละค่ะพี่น้องบ่มีหนาวดอกปีนี้
ใครอยู่ดิมีลมอยู่แต่ว่าอีกจักหน่อยเพิ่นก็สิไปแล้วล่ะลมเพิ่นก็สิไปเข้าห่ม
บ่าวดอนเพิ่นว่าอยู่ชัยภูมิปีนี้หนาวหนีเพิ่นว่า
นะ
บ้านเฮาบ่มีหนาวหนีบเลย
ไล่มาจาก ส่วนสองส่วนเนี่ยเปียง
ทุกปีหนาวอยู่เด้เนาะเพิ่นปีนี้บ่ค่อยหนาว
แม่นครับ
หนาวมื้อเดียว
ส่ำนั้นล่ะหูดังได้ถืออากาศเย็นได้มื้อเดียวครับ อ่ะไปตามไปลุ้นกันต่อครับพี่น้อง
หมอบอยู่บ่เจ็บแล้วมันมาอันนี้เครื่องซื่อ
มันมาหมอบนอน หมอบลี่ สู้ถือเพิ่นก็ไปเลยล่ะพี่น้อง
จัก
ลุ้นกันครับ
จะดูดี ไอ้
ผมบ่ทันได้เห็นดิ เจ้าฮือก็ฮือนำดิ
ตีนกูของเพื่องบ่ ว้าย อุ้ย แม่นบ่
จัก กลางเว้นนี่เฮ้ยแดดร้อนๆเด้นี่
ต้นเพื่องต้นอยู่นี่คนละโต
น่ะ
คนละโตแท้ๆโอ้ต่อตาซะ
เดี๋ยวเด้อ
นี่ ตัวนั้นมันดำกว่านี่
นะ
เออใหญ่กว่านี่อีก
ติ โอ้ย
นี่เพราะว่าตัวนี้นี่ห้อยมันนั่งนี่
จังได๋จังสิพอเนาะนี่เนาะ
มีแหละ
แต้มสองครับ เอาไปไว้ก่อนสิหลุดมือ ลมดีที่ละเนาะ
เออมันลมไข่แน่อยู่ จังสิได้เป็นลม
ช่วงนี้เด้
นี่มื้อนี้มีลมได้นี่ เมื่อวานน่ะสิเป็นลม
นะ แสดงว่าสิหนาวอีกแล้ว
หนาวก็บ่ได้พอต้มน้ำอาบดอก
เนาะ
หนาวผิดตัว ไหนมันบ่เลิก ไหนไหน ไอ้ตื่นๆไงมันเถือๆลง
เพิ่นก็สิพึ่งกำลังสิเป็นไงล่ะ
นี่บ่ โต
นี่ใส่ความงามครับพี่น้องใส่พ่อปนนี่ล่ะ
อมก็ได้
นี่
แตกสาม
ก็สิยากแน่ครับแต่ก็
นี่ก็ถุงหูดคือกันนี่ถุงหูด
คันว่าเป็น10ก็สิ ใช้เวลาเกินกันบ่ถึง10วิดอกพี่น้องก็แล้วแต่ถนัดครับ
อันนี้เฮ็ดให้มันเสื่องสะซื่อๆ
อันนี้ชัวร์ที่สุดแล้วนี่ บ่มีหลุดบ่มีออก
เขาหากงไงเขาก็หาอันนี้แหละคือว่าอัน สีแล้วมันเสียไว้
แม่น
น้ำขี้ต้มน้ำมันนี่
10แตกลางเทื่อบ่ฮู้เมื่อเด้
กบออกก็ย้อนสิบแต่ อู้สามตัว ไอ้ขี้โคลนสวดว่ามาหลุ่นเบิง
เธอนั่นแหละบอกให้มาลุ้นนี่ครับห้อยกัน
นี่ห้อย โอ้อยู่เท่
คือมีแมงมุม
โอ้อยู่พี่ อยู่
อยู่บ่ บ่อยู่
อยู่ทางอื่น
อยู่ใกล้ๆนี่แหละ
ไง ไงบ่
ในอยู่
คือบ่ไงเนาะ
แม่น อย่าบอกนะว่าเลิก
บ่เลิกขี้ดินมันเป็นเชิงขี้ดินทราย
อยู่บ้านเอิ้นขี้ดินทราย ครับ
มันสิตีนนี่
เอาละ
ก็ได้ลุ้น
แม่น ไปเรื่อยๆ
เอา เอาน้ำ
สาวเจ้ยกับพ่อครับพี่น้อง
ไม่พอ
ผมสงสัยซื่อๆแต่ว่าอาจสิบ่แม่นดอกเดี๋ยวเคลียร์น้ำห้อยไปอีกจักหน่อยก่อน
เถือมาอยู่น้ำหนามมัน อุ้ย ปาด
นี่แหละครับ ได้ทั้งเล่นตม ได้ทั้งเล่นแดดทั้งร้อนทั้งเย็น
สะเทือนน้ำสะเทือนบก
แม่นสะเทือนน้ำครึ่งบกครึ่งน้ำ
กบมันแหละ
โดงเดงโดงเดงโดงเดง
ออกมาทางพี่
เนี่ย
ออกมา เพราะว่าบ่มีท่านไหนหา มันจะตาเหลือกหมานๆเลย
เรียกว่าตาเหลียกไหม ตาเพิ่นกระพริบเอิ้นตาเมา
กดไว้เลย นี่
อ้าวพอนำอยู่ครับพี่น้อง
มัน
แม่น
มันรั่วๆสิ
พูนแม่ค้าลอตเตอรี่ เพิ่นจอดเบิ่งคลิปอยู่เบิ่งคลิปอยู่ขอบคุณมากๆครับผม
เบิ่งคลิปอยู่ โอ้ย
แม่นนั่นน่ะมัน
พูดพ่อใหญ่แล้วก็นั่งให้กำลังใจอยู่
เคลียร์ได้สักพักก็เข้าห่มแล้วพี่น้อง ครับบ่ได้หักโหมครับไปเรื่อยๆ ช่วยโดดออกหาตัวสิได้จักตัวแล้วมันนี่ ยิ่งโดดออกหลายยิ่งบ่ได้เด้
มันเป็นออกจังซี่เลย
แม่นออกสองตัวนี่เปอร์เซ็นต์ได้สูงครับ ออกหาหกตัวนี่จักสิลบปีนลบไปไปตัวใดแล้ว
แต่ออกตัวเดียวก็ยังนำบ่ทัน
เฮ้ยบ่ว่าแล้ว บอกถึงเขียดอีโมนี่เมื่อยลัดโลด
โอ้ นี่มันโตหน่อยซื่อเลยเลยกุบทัด
อย่าไปเคลียร์เถาะหม่องมุมจังซั่น
ไม่หยัง ไม่หยัง
<laughs> ย้านเพิ่นผู้เธอ
โอ้ย
ส่วนมากเขาสิอยู่มุม
มุมว่ามันตอบ
น่ะ ตัวเขียดโมโตใหญ่อีหลี ตัวใหญ่แฮงครับ
หนาวเนาะ
หนาวแล้ว
หนาวจักหน่อย
เฮ้ยบ่ว่าแล้วฮ้อนจนสะบั้นนี่บ่อยู่เดี๋ยวนี้ คิดมึงเอาโลด
มันไปเข้าห่ม มิด เน็กมันลงแล้วมันก็บ่ลง
เอาน้ำญี่ปุ่นด้วยเนาะ
นั่นเด้ บ่ไหวแล้วแดดฮ้อนแฮงค่ะพี่น้อง สู้แดดบ่ไหวสิเป็นลม พอแล้วเปลี่ยนแนวล่ะ สิเอาผักกามไปดอง ขอน่าจะของนาเพิ่น สิยำได้บ่ล่ะเพิ่นว่ามันเริ่ม ฮะ โอ้ไอ้กบยังสิอยู่เทิงพูน เดี๋ยวสิขึ้นผักกามค่ะพี่น้อง ฮ้อนฮ้อน อุ้ยบักม่วงก็สวยออกดอกแล้วตัวนี้
อุ้ย มันมีหน่วยเหรอตัวล่ะ
หน่วยกินได้บ่
หน่วยมันกินบ่ได้ ล่ะคือ
กินได้อยู่หากแต่มันแข็ง
แต่ว่าปลูกได้ขายได้
โอ้ย ซูมอยู่ใกล้ๆเอาดอกข่อย อยู่ห่มผีห่มนั่นมันหน่อย มันบาง
อุ้ยบ่ฮ้อน
ก็มันเย็นเด้ลมมันพัด ถึงๆ พอได้ดองแจ่วป่นกบนี่นะ
แม่น จักถ้วยหนึ่งเนาะ
เข้ากันปานหยัง ถุงยางก็บ่เอาขึ้นไปใส่เนาะให้มันแล้วเทื่อเดียว
อย่างนี้
ถุงพลาสติกบ่แม่นถุงยางอนามัย
เอาได้ยินอยู่นั่น
ห่วย หูดีอยู่ใด กวน งาหน่อยเด้อเฮ้ย
เว้าแฮงหลายอีหลายอยากไล่
<laughs> กลัวโดนตบอ่ะได้ยินบ่ ห่วย มึงระยะใกล้ต้นหน่อยๆนึง ผู้สาวเขาว่ารถแห่อยู่บ้านใดล่ะเขาว่า เป็นหยัง
กับเพีย นี่ได้ดองหนึ่งพอดีแซ่บ
มันแก่ มันเป็นเพี้ย
เดี๋ยวจงไปเอาต้นของเฮา
ได้พอดองแจวอยู่ค่ะพี่น้องแจวป่นกบพอดีเลย
พอดีพอดีเลย
เมียน ปีนี้ก็ซ้ำนี่พอแห้งละฮ้อนซ้ำนี่ละปีหน้าสิซ้ำใดนี่ขนาดบ่ทันสงกรานต์เด้นี่
ว้ายหายใจเข้านี่ปอดสุกพุ่นแล้ว มาจุได้เลยจุแจ่วกินได้เลยกับเขา
ปากดีดีๆบ่แปดแปดเราแหลมแหลม
มันร้อนเนาะสิวางได้หายใจเอาอากาศร้อนเข้าไปปอดสุกเนาะสำรวกปอดเนาะ เชื้อโรคบ่มีแน่นอน
ไป นั่นแหละ หอบหอดสินเมีย
เอาหยัง บ่ได้ถือแม่เฮาหนีบไว้
มามื้อนี้ได้จักโตตรงนี้จักเขียด
ไปออมหม้อหนึงพอดี
บ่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 นี่กระปู
นะ
กระปูสามโต ต้มป่นใส่กันว่าบัดนี้
คือบ่ดูแท้ บ่พูดถึงว่านะความได้นะได้ประมาณออมได้ออมใหญ่จังซี่นะ
เออได้ออมอยู่
เปรียบเทียบ
ก็สิบ่หักโหมดอกค่ะพี่น้องบ่ไหวต่อสภาพร่างกาย มันกระแดดแห้งเนาะไปละค่ะสำหรับคลิปนี้มาพอหอมปากหอมคอพอหายคิดถึงคิดฮอด กันเนาะค่ะเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้องแต่ละมื้อเฮาก็เอาพอประมาณพอครับก็บ่แม่นว่าสิหามื้อนี้มื้อเดียว
มันฮ้อน
แม่นครับ พ้อกันใหม่มื้ออื่นครับผมสวัสดีครับ